ช่วยด้วย
กูจะฆ่ามึง
มินทา
แก้แค้นให้กับแม่ของกูมึงจะอยู่นะ
อย่าลูก
ไอ้ ปล่อยกูจะยุ่งทำไมเนี่ย โอ้ย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
จะยุ่งทำไมเนี่ย
คนตบมันหนีไปแล้ว
มันไม่ใช่เรื่องของมึงอย่ามายุ่ง
ช่วยด้วย มินทาอย่าลูกมินทาอย่าลูก
ยังไงมึงก็ต้องตาย
อย่า
อีนาตยา ไอ้
เฮ้ย
โอ้ยปล่อยสิวะ ไอ้ จะยุ่ง
เฮ้ย โอ้แล้วน่าเก็บหมดเลยเฮ้ย
ช่วยด้วย อย่าพี่ทอง
หมดแล้ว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 กูเอามาหมดแล้ว
ด่าไปไหนหมดวะ
กูต้อนหมด
ไหน
อีแก่
มินทา อย่าลูก
ละนออะไร กูน้ามันที่ระยอง มึงไประนองทำไม กูอยู่ระยองโอ้ย มาขายมีด เออ ไม่ได้ละนอระยอง
เฮ้ยเขา
เออ
ไอสัตว์นี่เขาเป็นใคร
ขอโทษ ขายมี่เหรอ
ขายมีด
ขายทั้งหมดเท่าไหร่
หมอนี่ไปรถแบบ
โอเคกูหมาหมก
มาทำอะไรนะ
มาขายมีดที่ระนอง
มาซื้อมือเท่าไหร่
100
เดี๋ยวกูให้พาหนึ่งฝ่าผ่าพ่อมึงได้เฮีย มึงเห็นไหมเนี่ยเขาเลยแกล้งด่าเขาเนี่ย
มินทา
ไม่ทำไปเยอะเลย
อ๋อ เอ๊ะ
จะฆ่ามึงอีแกไอ้
เฮ้ย
ปล่อย
เอามีดมา
กูจะฆ่ามัน
ไว้ด้วย
อ้าวตายซะเลยมั้งอ่ะ
จะยุ่งทำไม
เอามีดมา
วิ่งอะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ย
ตีให้กระโหลกเปิด
มินทา ทำแม่เลยลูกมินทา
อย่ามายุ่ง ไม่มีมีดไม่เป็นไรกูจะฆ่ามึงให้ได้อีแก
ช่วยเขาก่อนดิ
ช่วยด้วย โอ๊ย
กูจะใช้หินก้อนนี้
พี่ทอง
ทุ่มหัวมึงให้ตายคาที่เลยอีแก
ร่างกายดีๆไม่ไปมั่งไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
มึงไปช่วย
ช่วยด้วย
กูไม่มีแรง
มินทา อย่าลูก
ยังไงมันก็ต้องตายอีแก
อย่ามินทา
อย่ามายุ่ง
มินทา
มึงจะอยู่เลย
เอามา
เฮ้ย
เอามาให้ได้
โอ้โหย เฮ้ย
กูดูกูก็รู้แล้วมึงเป็นต่อ
อ่ะ
สอนรามเป็นรองมึง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เต่าเนี่ยร่างกายมันดีนะ
เฮ้ย
ช่วยด้วยโอ๊ย
เฮ้ยตายเฮ้ย เอาแล้วครับเฮ้ย
มันกินอะไรวะทำไมแรงดีจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ยช่วยด้วย
สุดยอด
มินทาอย่าลูกโอ๊ยมินทาอย่าลูกมินทา
มึงตอบผิดคน ด้วยความโมโห ด้วยความโมโหเขาจึงตัดสินใจ ยกหินขึ้นมายก หลับแม่งเลย มึงมาช่วยเขาก่อนสิ
ช่วยด้วยไม่มี
แกก็หนีไปดิ
น้ำใจจะช่วยกันเลย
โอ้โหไอ้นี่จะตายห่าอยู่แล้วบอกไม่มีน้ำใจ ไปช่วยเขาก่อน
จะบีบคอมึง ให้ตายคามือกูเลย แก
อย่าลูกมินทา
จะบีบคอมึง
อย่า
เฮ้ย อะไรวะ
ไป นาตยาอย่าหยุดยั้ง ไปให้ไกล ปีนออกนอกกำแพงวัดไปเลยนาตยาปีนออกนอกกำแพงวัดเอาบ้านหลังนั้นเขาเปิดไฟอยู่นาตยาไป
มันมีประตู
ไป ไปนาตยา ไม่ออกไปเหรอ
เงียบไป
ปีนกำแพงไม่เป็น
โอ้โห
ไม่ถามผัวแกละผัวแกปีนเก่ง เวลาหนีแก
อย่าทำแม่เลยลูก
จะบีบคอมึง
อย่า
แก
ไป
อะไรวะ
นาตยาไปรอที่ชายแดน เปิด9 โมง ปิด4 โมงเย็น
มึงไปคนเดียวอะ
รู้เวลาดีนะอี อะไรกูเนี่ยปวดหัวไปหมดแล้ว
ไม่ไปสักทีวันน่ะ
ก็ไม่ไหวอะที
ไม่ไหวเขาอยู่กูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
มึงก็ช่วยแกหน่อย
เ
มึงรอดใต้หวักขากู
แกก็วิ่งหนีไปดิ
ดี๋ยวมึงได้หนีจริงๆหรอก
ฮะ มึงไม่รอดแน่
อย่าลูก
มึงรอดใต้หวักขากูใช่ไหมอีแก มึงยังอยู่เลย
เฮ้ย วันนี้เล่นได้เท่านี้ว่ะเหนื่อยจัดเลย อากาศไม่ค่อยมีว่ะ
ไม่ไหวแล้วนะ
เออร้อนจังเลยฝนไม่ตกว่ะ
ไม่ตกก็ดีแล้ว ไม่ตกดีแล้วเก็บไว้ตกพรุ่งนี้มึง
ตกที่ไหน ดี
นี่
เราไปนู่น แกคิดว่ามึงจะรอดมึงจะอยู่เลยอีแก
ไปหนีเร็วหนีวิ่งเร็วดิผัวแกแอบคุยโทรศัพท์แล้วนะ
ตามมัน ตามมันไป
โหลุงงี้กูพูดตั้งนานแล้ว
ช่วยด้วย
อ้า วเฮ้